Oh my god สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่กันในช่อง Eat with You กันนะคะ ก็ เมื่อกี้อาจจะเปิดคลิปแบบงงๆนิดนึง เพราะว่า คิดไม่ออกแล้วก็ยุงเยอะมากนะคะ ก็อาจจะเปิดคลิปงงๆนิดนึง ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ เกือบตีสองแล้ว ถามว่าเรามาทำอะไรที่นี่ก็คือใช่ เมื่อกี้เราเพิ่งทำการบ้านเสร็จแล้วเราก็เลยแบบ เออทำการบ้านมันก็ต้องใช้สมองใช่ไหม ก็มันก็ทำให้เราหิว ซึ่งเวลาหิวเราก็ต้องกินนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวมาม่า ตัวนี้กันนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ มาม่ารส ปูผัดพริกไทยดำโอ้เป็นเส้นใหญ่เหนียวนุ่มซีซีแบบไทยนะคะกับอร่อยซีซีแบบไทย อันนี้จะเป็นแบบแห้งนะคะ ซื้อมาในราคาแค่ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา แล้วก็ร้านขายของชำทั่วไปนะคะ ก็คือหาซื้อง่ายมากแบบนี้นะ ราคาถูกด้วยนะคะทุกคน สิบ บาท รสชาติจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ ไปดูกันเลย ย่า นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของปูผัดพริกไทยดำนะคะ โอ้โห หน้าตาน่ากินมาก กลิ่นคือแบบ โอ้โห my god คือเมื่อกี้ใช่ไหมตอน ตอนเทผง ผงลงไปก็คือแบบ อื้อหือ กลิ่นพริกไทยแบบ แรงมาก แรงแบบ โอ้โห รู้สึกได้เลย ตอนนี้ก็มาลองดมกันอีกทีนะ กลิ่นมันก็จะเป็นแบบ พริกไทย กลิ่นพริกไทยมันจะเด่นกว่า แต่ว่ามันจะมีกลิ่นกุ้งผสมตีขึ้นมาหน่อยนิดนึง ก็คือแบบ เฮ้ย มันกลมกลืนมันดีมาก ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงก็ ลองกันเถอะนะ มา นี่ นี่ อันนี้คือหน้าตาของเส้นนะคะ มันก็จะมีความแบบ เออ มีความแบบดำๆนิดนึง ดูเป็นพริกไทยเนาะ โอเค มาลองชิมกัน กลิ่นหอมมาก เอาดี เอานะ ก็คือรสชาติ มันจะไม่เผ็ดมาก แล้วมันก็จะมีแบบความเหนียวของเส้นด้วยเนาะ ก็ รสชาติก็จะเป็นแบบ พริกไทยดำ ใช่ เป็นพริกไทยดำ จะมีความเค็มนิดนึง ก็ก็เค็ม เค็มมันเป็นเค็มของรสพริกไทยดำอะ มาลองอีกแล้ว ก็คือ คือเอาดีๆมันก็ไม่ไม่เผ็ดมากนะ สำหรับซองเดียวแต่ถ้าสองซองก็อาจจะแบบเผ็ดขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือมันไม่ได้เผ็ดเท่าแบบ เหมือนพวกรสก่อนๆอะไรอย่างนี้ ก็คือคลิปนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ถ้าใครอยาก กินแต่ว่าแบบไม่ค่อยอยากกินเผ็ดเท่าไหร่ก็คือตัวนี้ก็กินได้นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ มาม่าคลิปต่อไปจะเป็น มาม่ารสอะไรกันก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย